Back, back from the dead.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกมวันพิจารกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวของ ซี พี ศูนย์ ล็อบลูจินะครับผมก็จากที่ถามไปนั่นแหละคลิปที่แล้วนะต่อจากลูฟี่ดูโอว่าเอออยากจะดูตัวไหนอีกไหมอะไรแบบนี้คนก็คอมเมนต์แบบถาโถมเข้ามาแบบเออพี่คลิปหน้ามึงต้องรุจิ ซี พี ศูนย์ นะมึงไม่ทำมึงโดนกูฆ่าแน่อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ผมนี่ตัวสั่นเลยนะฮะผมนี่รีบทำคลิปเลยนะฮะก็นั่นแหละครับผมตามนั้นฮะเดี๋ยวผมจะมาทำเป็น ซี พี ศูนย์ ล็อบรุจิให้คลิปนี้อาจจะไม่ใช่แนวทางนะแบบ มันก็เป็นแนวทางแหละแต่ไม่ใช่แนวทางแบบสอนเล่นอ่ะเออเป็นแนวทางแบบเอามาเล่นให้ดูว่าเออตัวมันยังน่าเล่นอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งถ้างงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นั่นแหละครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปดูผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวแวะไปดู sub กับเหรียญนิดนึงนะฮะส่วน trait กับ skill เนี่ยผมจะไม่อ่านนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวตัวละครตัวนี้แบบละเอียดไปแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะแต่จะขอแก้เรื่อง trait นิดนึงเพราะในคลิปนั้นเนี่ยผมอธิบายผิดไปว่าตอนที่เราแบบเป็นร่างใหญ่มันจะลบ defense แต่ไม่ใช่นะครับผมลบ defense ของเราเวลาเราสลับร่างเนี่ยมันจะไปลบตอนที่เราเป็นร่างเล็กนะครับมันจะลบ defense แบบยาวๆเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะเออน่าจะใช่นะครับตามนี้ ฮะเออเออใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว กูหลอนอะไรเนี่ยนั่นแหละครับผมจะแก้เรื่องลบ defense นะว่าในคลิปนั้นอธิบายผิดก็คือต้องเป็นร่างเล็กถึงจะลบ defense นะครับตามนี้ เหรียญในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นเหรียญเดียวกับของลุงเลลี่นะครับผมเอาตรงๆนะผมว่าเหรียญเนี้ยไอเหรียญสามฟี่เดสเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญที่เหมาะกับรุจิที่สุดแล้วนะครับในความคิดของผมนะเพราะว่าด้วยความที่รุจิมันเป็นสายหมัดที่สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นสายวิ่งได้เพราะเวลามันเป็นร่างเล็กมันดึงธงเร็วไงอ่ะไอจุดดึงธงเร็วตรงนั้นนะมันจะทำให้เราได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้บ่อยนะครับ อ่า combo กันดีแล้วก็มันมีแบบ tag ในการเพิ่ม damage ให้กับพวกสายหมัดตามปกติด้วยนะครับเหรียญนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ tag ค่อนข้างเยอะด้วยมีน้องๆหลายคนถามมาเยอะอยู่นะว่าเออแบบพี่ผมไม่ทันเหรียญอีเวนต์อะไรเลยอะไรแบบนี้แบบเหรียญอีเวนต์เก่าๆดีๆผมไม่ค่อยทันเนี่ยมีเหรียญแนะนำไหมผมก็พูดแทบทุกคลิปนะครับเออพูดป่าวะไม่รู้อ่ะพูดคลิปนี้แม่งเลยแล้วกันอ่านี่เนี่ยก็คือเหรียญของลูฟี่เซตนี้นะครับผมถึงแม้ว่าลด cooldown skill หนึ่งจะหายไปแต่เรื่อง damage เนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเหรียญนี้เป็นเหรียญ top ๆเลยก็ได้นะครับคนที่เล่นส่วนใหญ่เขาก็ใช้เหรียญนี้กันนะเออใครยังไม่มีไปทำซะนะเหรียญนี้แม่งดีโคตรนะฮะถ้าไม่มีฟี่สองปีก็เปลี่ยนเป็นไอ้ ฟี่ไนท์แมร์ก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้ฟี่สเน็กแมนกับอันเนี้ย ไอ้ ฟี่ที่มันแจกฟรีตัวเนี้ยก็พยายามทำให้ได้นะครับเพราะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่จำเป็นในเซตนี้นะครับ หรือจะทำเป็นฟี่อื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ไอ้ตระกูลเหรียญลูฟี่เนี่ยแม่งคือโคตรดีนะครับไปหาทำซะนะใครยังไม่มีนะครับผมก็เห็นเหรียญกันไปแล้วเนาะอ่าต่อไปก็เป็น sup นะครับ ผมจะลองสลับดูดีกว่าผมว่า เพราะจากที่ไปลองเล่นร้อยห้าสิบใช่ไหมแล้ว tag ห้า tag ผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อย work หรือผมไม่ชินก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะลองทำเป็น แบบเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะสุดๆเลยแล้วกันครับเดี๋ยวผมเอาคืนตี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาออกแล้วกันเฮ้ยกดผิดมือลั่น sorry ครับคุณผู้ชม อ่ะเนี่ยจัด sup ให้ดูเลยอ่ะผมจะใส่แบบนี้เอาเอาตัวอะไรไปอีกตัวหนึ่งดีวะเออที่มันเป็นสีแดงเหรอ เอาโคล่าห้อยไปขำๆแล้วกันไม่ไม่โคล่าเป็น sup ดีอะเอาไงดีวะเฮ้ยเอาไงดีเอาเอามันโก้แล้วกันนะ คิดไม่ออกแล้วก็กด auto นะครับอืม ได้อะไรบ้างได้ New World tag เดียวนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยร้อยหกมันก็ไม่ได้ต่างกันปะวะ ร้อยมันเพิ่มมาแค่ประมาณหกเปอร์เซ็นต์เองนี่ ลองดูแล้วกันอ่ะแต่คลิปนี้ผมจะเล่นแค่ tag เดียวนะครับเพราะว่าผมไปลองห้า tag มาผมไม่ชินหรือไม่ work ว่ะ ไม่รู้ดิทุกคนเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมขอลอง ตัวของหนึ่งร้อยห้าสิบหกตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับอืม ไปพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใน rank เอ กันเลยดีกว่าครับว่าตัวนี้มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม let's go โอเคอ่ะโอ้โหลืมกดโปรแกรมอ่านอีกแล้วอ่าสิง โอเคครับผมตาแรกเราได้มาเป็นด่านหมูกอซัมมันดี้นะครับขออภัยเมื่อกี้ผมลืมกดอัดทุกคน sorry sorry อ๋อตาแรกมาก็ตึงเลยฮะ อ่ะผมอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะผมลองหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแล้วก็ tag ห้า tag ไปแล้วนะครับสำหรับรุจิผมผมไม่ถนัดเลยว่ะทุกคนคือผมเข้าไป stack เอ ที เค ด้วยการตีธรรมดาไม่ได้เลยคือผมต้องรอจ่าย skill อย่างเดียวเลยเว้ยกลายเป็น carry แบบงงๆไปเลยเว้ยผมเลยลอง sup ชุดนี้ดูนะครับเราจะมีแค่ tag New World นะแล้วก็เลือดที่ขึ้นมา สองหมื่น นะครับแค่นั้นแหละมันดูน้อยกว่าลุงเลวะผมคิดไปเองปะ ลุงเลเลือดเยอะกว่าปะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ อ่ะลองดูครับถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวกลับไปเล่น sup ชุดเดิมก็ได้แต่ชุดนั้นมันก็ไม่ได้แย่นะแต่ผมอยากลองเล่นอันใหม่ๆบ้างเออ เดี๋ยวธงแรกเราให้ใครไปก็ได้โอ้ยแต่หมัดสี่นี่ว่าทีมตูตายแล้ว เห็นปะดึงธงแล้วมันได้เลือดเว้ยแล้วตัวนี้เวลาแบบเป็นร่างเล็กอ่ะมัน ได้ boost ดึงธงห้าสิบนะครับไม่รู้โดน nerf หรือเปล่านะโดน nerf ไปยังก็ไม่รู้ น่าจะยังแหละ มันดึงดึงไวอยู่อะ ต้องเป็นร่างเล็กนะถึงจะดึงเร็วอันนี้ผมยังไม่เป็นแล้วกัน โอเค ดึงก่อน อุ้ยยังโดนอีกเหรอ โอ้กูดาว skill กูไปหมดเลย อืมหลบได้เพื่อนเนี่ยกูเพิ่งเล่นมึงมาคลิปที่แล้วทำไมกูจะไม่รู้ step มึง มาดิเอาเปล่าเฮ้ยตัวนี้ผมน่าจะปั๊ม stack attack ได้นะ น่าจะปั๊มได้ตัวนี้ โอเคครับ หมื่นหนึ่งว่ะเอาดิ โอนี้กากชิมะ เจ้าเหรอ เฮ้ยแม่งหลบได้ที่นี่แม่งผิว เฮ้ย เออเอาดิวะเชิงหนาเฮ้ยกูตายเนี่ยเรียบร้อยเฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ยแหลกแหลกแหลกปิงปิง เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงอุ้ยแรงอะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ลูฟี่โอนี้แม่งเกิดจังวะ เรียบร้อยหัวขาดหัวขาดนั่นไงกูเจอศัตรูศัตรูที่ไม่อาจสู้ได้ <laughs> มันมาแล้ว กูหนีแล้วจ้ากูหนีแล้วจ้าจูก็จากจูก็เป้าจูก็เฮ้ยน้อง ไอ้หลบไม่ได้ไม่โดนหรอกอ่าติด perfect dodge ที่หลังด้วยโคตรก๊อต อ้าว <laughs> มันดักกูอี <laughs> โอเคไอ้เหี้ยแม่งดักผม ผมไม่ได้ดู minimap เมื่อกี้ทุกคน <laughs> ตาไม่ได้มอง minimap มัวแต่วิ่งหนีมัวแต่จะรอหลบ skill ไอ้คนข้างหน้าอยู่นะครับเลยโดนเลยแม่งเอ้ยแต่บูติดด้วยมึงบันเทิงมึงเฮ้ย อุ้ยสวยอยู่ โอเค perfect dodge ได้นะครับยังได้อยู่แต่ว่าโดน โอ้โหหนวดขาวสวยจัดเพื่อนเฮ้ยได้ปั๊มแล้ว ปั๊ม attack ปั๊ม attack ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเพื่อน ผม knockback ใส่ไม่ทันว่ะ ไม่มีจังหวะเลยอ่ะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแล้วกัน <coughs> โซโลขึ้นด้านบนนะครับ เอ้าผมกด perfect dodge ไม่ทันเหรอนี่ เพิ่งรู้เพิ่งทราบ โอ้มึงก็แรงเกินเพื่อน อุ้ยแต่ผมว่าใช้ได้เนี่ยขนาดเขามีผลไม้เนี่ยผลไม้จัง เอ้ยเอ้ยเอาผมชนะเฉยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยรุจีแปดสิบชนะชนะผมเมื่อกี้อะไรเด้งขึ้นมาลืมดูเมื่อกี้ อะไรเด้งขึ้นมาบนจอผมวะเดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> ตีหนึ่งยังมีคนอะไรมาอีกกันเนี่ยโอ้สุดยอดเลย นะครับก็ชนะแบบงงๆทุกอย่างงงไปหมด <laughs> โอเคมาตอนที่สองได้ด่านเดิมนะครับผมรู้แล้วผมจับเทคนิคการเล่นลิเอ่อลิทุยรุจิตัวนี้ได้แล้วอ่า <coughs> ต้นเกมผมถ้าเกิดเจอโรเจอร์หรือเจอตัวที่มันแพ้ knockback อะผมแนะนำให้พยายามเป็นร่างเล็กก่อนนะครับ จังหวะเขาเรียกว่าผมว่าตัวเล็กมันจะดูพิ้วกว่าตัวใหญ่นะมันจะได้มีโอกาส stack attack จากตรงนั้นแหละนะครับ ทำจังหวะให้ตัวเองเอานะจากการที่เราเป็นร่างเล็กนะครับพอเตะแล้วมันจะกระเด็นใช่ไหมมันจะมีแบบพอมันพอจะมีช่วงที่ทำให้เราแบบสามารถ perfect dodge แล้วก็แบบ stack attack นิดหน่อยได้ตรงนั้นนะ พอเราพลาดแล้วเราค่อยแบบ skill สองแล้วกลับมาเป็นร่างใหญ่แบบเดิมเออ น่าจะต้องประมาณนี้ผมว่า <coughs> เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู จริงๆคลิปนี้ทุกคนน่าจะไม่ได้ดูแล้วนะถ้ามันถ้ามันไม่ใช่วันอาทิตย์อ่ะผมบอกเลยถ้ามันถ้ามันไม่ใช่วันอาทิตย์ผมผมเบี้ยวแล้วจริงผมไม่ทำแล้วคลิป เอออยากนอนต่อชี้หายแต่ตื่นมาเชี่ยวันนี้วันอาทิตย์นี่หว่าเออต้องทำคลิปเนี่ยเพราะช่องผมนี้ประจำนะวันอาทิตย์ต้องลงนะเป็นแบบ ประจำอ่ะเออวันอาทิตย์ต้องลงอ่ะมันเป็นวันมันเป็นวันสำคัญของช่องผมเลยนะเว้ยแม้นผมแม้นผมเบี้ยวไปแล้วคลิปนี้ทุกคนไม่ได้ดูแล้วอ่ะเถอะ เดี๋ยวเราจะเป็นร่างเล็กก่อนเพื่อที่เราจะ stack ตัวของ Attack นะครับ โอเคสแดตไปแล้วฮะอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมีเราจะมีมุมละทีนี้เราจะมีแบบจุดในการที่เราจะได้แบบ stack attack แล้ว อุ้ยโอ้โหมัน warp ได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย <coughs> ไปน้องไปครับให้มันติด cooldown สักแป๊บนึงนะแล้วก็ โอเค เอ้าเอ้าโดนเตะเฮ้ยอะไรเนี่ย หาเกินผมได้ได้มาสามทีไว้เมื่อกี้ โอ้แม่งเป็นโรเจอร์อะ โอเค โอ้โหแรงเกินพี่สามทีผมตายอ่ะ แม่งเวอร์ชิบหายถ้าผมเวลร้อยผมไม่ตายหรอกเมื่อกี้โถผมสวนได้ด้วยนั้นอ่ะ เซ็งว่าเซ็งว่า <coughs> เดี๋ยวเราเราต้องเป็นร่างเล็กใช่ใช่เราต้องเป็นร่างเล็กนะครับร่างเล็กเท่านั้นนะ มันมีระยะ skill อ่ะเออแล้วมันจะ set position ให้ตัวเองได้ไว้ถ้าเกิดเราเป็นอะไรให้เพื่อนเก็บกันตรงนี้ เดี๋ยวลงก่อน ได้จัง โอ้โหผมกดช้าไปว่ะผมลังเลอ่ะกลัวเขาจะไอ้นี่มาใส่ผมอ่ะ โหนี่ก็ perfect dodge ได้เหมือนกันนะ ตายซะไอ้สัตว์ <coughs> โอเคเราเก็บธงเร็วนะครับเมื่อกี้เราเสียเลือดไปนิดหน่อยอ้าวแม่งบูติดอีกกูจะโชว์การดึงธงก็ได้เลือดซะหน่อย แม่ว่าจะอวยเหรียญซะหน่อยแต่ได้ต้องพันหนึ่งอะดีโคตรเยอะ คนเกิดมา อยากแค่ขี้ตาหน่อยเปล่า เฮ้ยรอบนี้กูหลบได้แล้ว เอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ยอ๋อเฮ้ยมีซาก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  โอเคฮึบ โชว์เขาให้วิเกือบตายสวยอยู่ ที่แปลว่าไม่สวยอะ โอเคเฟกอติดครับจังหวะนี้เตะหนึ่งตัวมือนึง อ่าซันจีหนีนะโอเคเดี๋ยวเราดึงคืนเมื่อกี้เลือดเด้งพันหนึ่งใช่ปะมันจะได้คืนเท่าไหร่เมื่อเงินสี่เหรอ พันหนึ่งพอดีเป๊ะนะเออก็เนี่ยครับ แต่ต้องเป็นร่างเล็กถึงจะได้ stack เว้ยทุกคน ต้องเป็นร่างเล็กไว้ทุกคนเลย เจอเพื่อนกัน โรเจอร์มาอยู่ตรงนู้น ถึงไหมเนี่ยมึงฆ่ากูแล้วเมื่อกี้ นี่มึงฆ่ากูใช่ไหมกูจำชื่อมึงได้เพื่อน <coughs> เดี๋ยวเรา ชิบหายละ โอ้ยมันบูติดอ่ะไม่สู้ได้ไหมไม่สู้ได้เปล่าเพื่อน โอ้ผมแพ้เนี่ยดูทรงละแพ้ อย่าไอสัตว์กูเห็นโอ้ผมผมกันได้แค่นี้จริงๆเหรอทุกคน <laughs> กูเพิ่งได้แต้มมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้วโอ้โห อ่ะโอเคครับผมตาสุดท้ายเราได้ด่านเกาะมนุษย์เงือกนะครับ <coughs> มาเร็วไปเร็วนะเอ้ยรอบนี้เจอโรเจอร์แค่ตัวเดียวเอง เฮ้ยเจอคนนี้อีกแล้วอ่ะไอ ไอ เอ็น ดี อ่ะเปล่าลูซี่อ่ะลูซี่ นายอยู่ฝั่งใครวะเมื่อกี้ฝั่งผมหรือฝั่งตรงข้ามผมไม่รู้จำไม่ได้นะ <laughs> กดเจอคนเดิมด้วยนะต้องแบกเรานะเว้ยตาเนี้ยแม่ง จริงๆตัวนี้มันเก่งมากนะถ้ามันเวลร้อยอ่ะแต่ว่าผมเวลแค่แปดสิบสองไง <coughs> เลือดตั้งต้นมันแค่สองหมื่นที่ผม buff ซับมาร้อยห้าหกเลยนะเว้ย เหรียญนั้นเหรียญนี้น่าจะดีดีที่สุดเลยแหละของรุจิเนี่ยผมว่า ยืดหยุ่นดีนะครับ จริงตัวมันไม่ได้จำเป็นต้องเล่นแบบว่าร่างเล็กแบบผมก่อนก็ได้นะคือเล่นไหลตามเกมไปเลยนะครับเกมมันไหลแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นเลยก็ได้แต่ผมแบบ โชว์ช่ำไงอยากอยากอยากโชว์ช่ำ <laughs> เฮ้ยแต่เล่นแบบผมโอเคนะมันแบบเขาเรียกว่าไงแบบการที่เราเป็นร่างเล็กอ่ะก่อนที่เราจะเป็นร่างเล็กมันจะเป็นการเตะเท้าอยู่แล้วติด knockback ใช่ปะล่ะเออ มันจะทำให้เรา set position ให้ตัวเองได้นะครับแบบว่า รู้ตำแหน่งของศัตรูแล้วเออว่าศัตรูอยู่ประมาณไหนอะไรแบบนี้เออ set set position เข้าใจคำว่า set position วะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมแม่ตรงนี้ให้เพื่อนฆ่าดีกว่านะครับเรา ไม่นั่นดีกว่าเดี๋ยวเราจะลงไป set position ข้างล่าง โอเคเตะสามฮะโอเคเราได้ position แล้วตอนนี้ ฆ่านี่ก่อน โอ้โหไม่ทันนะลังเลอีกแล้วอ่ะ แม่ง counter shock เฮ้ยสวยอยู่นะ สวยอยู่ที่แปลว่าไม่ฉวยอ่ะ เฮ้ยดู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 มันกลับมาดูน้ำดูดูดูมาเร็ว combo กู combo กูเพื่อน combo กู โอ้ไม่ดูดมันกลับมานะวะโธ่ โอเคเขาบวกกันเราตีเราเราดึงธงครับตีป้อมบ้านเมื่อกี้ <laughs> ตีป้อมเฉยเลยพูดตีป้อม โอ้โหไม่ได้โรเจอร์โดนก๊อตยิงทีเดียวตายที่ยังโกง set position ตัวเองโอเคสวยครับ เซตให้แล้วเซตแล้วเพื่อนเซตให้แล้วโอ้ยงี้ปึ๊บโป้งเฮกซัวเรียบร้อย หนวดดำฆ่ามันดิจะดึงธงเออ โอเคได้เลือดคืนอ่าเยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองโรเจอร์อยู่ด้านบนนะฮะอันนี้เรา stack มาพอสมควรแล้วนะครับอย่างบอกร่างเล็กมัน set position ให้ตัวเองได้นะ โรเจอร์แม่งบูติดแม่งห้าวแล้วครับผมจังหวะนี้โรเจอร์บูติดนะครับผม อุ้ยเรียบร้อยฮะตายอยู่ดีฮะก็มาดิฮะแป้งปาดแน่นอนกูดูทรงแล้ว ชิบหายละ อุ้ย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 สวยโอเด้งสวย แม่รอดไปเนี่ยครับมึงทำอะไรเพื่อน ทำอะไรโอ้โหแม่งไม่แม่งโชว์ช่ำ <laughs> แม่งโชว์ช่ำ อ่ะ นั่นแหละครับผมก็ตามที่เห็นเลยฮะก็คือเล่นไหลตามเกมเลยก็ได้ครับไม่ต้องมาแบบร่างเล็กแบบผมก็ได้นะแต่คือเวลาผมเล่นร่างเล็กผมอุ่นใจไงผม set position ให้ตัวเองได้นะครับ เฮ้ย stack ฟรี stack ฟรี stack ฟรี อ้าวเฮียทำไม stack ฟรีแล้วกูเลือดเหลือครึ่งหลอดอะ <laughs> stack ฟรีไม่เลือดเหลือครึ่งหลอดวะ I don't know เนี่ยเนี่ย stack ฟรีเนี่ย stack ฟรีแน่นอนอันเนี้ย โดนปะโอเคสวยอยู่ที่แปลว่าโคตรสวยอะนะ โอเคผมจะเตะ combo กับโนดำโอ้โหไม่ทันว่ะ อย่างนี้ผมต้องดึงธงแล้วนะครับ <coughs> ผมเป็นร่างเล็กละ เดี๋ยวให้ก๊อตล่อให้เพราะข้างบนตายสองนะอะลองดูลองดูเฮ้ย กูไม่พยายามจะไม่ถ่วงอยู่นะเว้ยเพื่อนหนึ่งกูจะแบบเวลแปดสิบก็คือกูพยายามไม่ถ่วงอยู่เว้ยข้างบนโดดดำไม่กันว่ะโดดดำมาช่วยมาช่วยตรงนี้เฉยเลย เฮ้ยอยา หนวดดำดึงธงก่อนเร็ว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  ได้ไหมเนี่ยโอ้ยดูทรงแล้วกูแพ้ไงเลย แพ้อีกแล้วโอ้ยเย้ย นั่นแหละครับผมก็ตามสภาพฮะแพ้จริงมันไม่ได้แพ้เพราะตัวละครมันแพ้เพราะผมเว้ยจริงๆ ผมน่าจะเอา sup ห้า แท็กไปว่ะคือสังเกตช็อตหลายๆช็อตที่ตีแม่งคีบ่อยมากเว้ยถ้าเอา cri damage เพิ่มไปผมว่าน่าจะปิดสกอร์ได้อยู่ เสียดายมากเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับผมพยายามเล่นดีที่สุดของผมแล้วก็ได้แค่นั้นแหละนะครับผมส่วนการเล่นของตัวนี้จริงๆมันค่อนข้างอิสระนะคือไหลมันเกมมันไหลไปแบบไหนเราก็เล่นไปแบบนั้นเลยครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นร่างเล็กกับผมก็ได้นะเออแต่ถ้าใครที่อยากจะปั๊ม attack เพื่อที่จะแบกเพื่อนเลยอ่ะผมแนะนำให้เล่นสไตล์แบบผมก็คือการเล่นแบบ เป็นร่างเล็กแล้วก็แบบว่าหาพื้นที่ดีๆหาเล็งตัวดีๆว่าเออเราจะ stack กับตัวไหนเราจะไปยืนตีธรรมดาเอากับตัวไหนนะครับ ถ้าเราจะ stack ต้องเอาตีธรรมดาไป stack นะอย่าไปใช้ skill stack นะมันได้แค่สองประมาณหกเปอร์ป่ะเพราะมันตีสองฮิตไงเออมันจะได้ไปแค่หกเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าตีธรรมดาเนี่ยได้หลายเปอร์อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับสำหรับรุจิวันนี้ก็ไม่ได้ให้ดูแค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเอาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโคตรเท่ โอเคคลิปหน้าอยากดูตัวอะไรบอกได้นะอยากดูอยากดูเกม อาร์ วี ไหมอยากอยากดูไหมคอมเมนต์บอกได้นะเออถ้าอยากดูนะครับแต่ว่าคลิปหน้าถ้าเกิดคอมเมนต์ เชียร์บูลุงเยอะๆผมอาจจะเอาหนวดดำเอามาทำนะเพราะว่ามันมีเซตเหรียญหนึ่งที่ผมอยากทำกับหนวดดำมากเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรรอลุ้นกันนะครับผมไปแล้วทุกคนเจอกันสวัสดีครับ